สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมอ่า ช่อง ดี เจ Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเนาะครับ อัปเดตห้องของน้องมุกตาเนาะครับผม ทันทันแทนครับผมน้องมุกตาได้ตู้เสื้อผ้าใหม่เนาะครับผม อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับผม เป็นลายคิตตี้ครับผม Hello Kitty วาสันครับผม อันนี้ก็จะมีลิ้นชักเนาะครับผมลิ้นชักสอง อ่าอันเนาะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูเนาะ ประตูเป็นชั้นเนาะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นชั้นแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่เสื้อผ้าเนาะครับผม เนาะครับ ก็ใส่ทั้งของพ่อของแม่แล้วนะครับผม <laughs> ครับผม ตัวนี้เนาะได้มาเมื่อเช้านี้เองครับผม นะครับเป็นลายคิตตี้เนาะครับลายคิตตี้สวยงามเนาะครับผม เราก็จัดห้องใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะครับผมของห้องเนาะ ครับผมจะเป็นแบบประมาณนี้เนาะครับผม
ที่เราซื้อเสื้อผ้าซื้อตู้มาเพื่อ กันฝุ่นนะคะเนาะ
ครับผมแม่นครับผมเพราะว่าฝุ่นมันหลายเนาะครับผมพื้นมันกะอ่าเป็น พื้น พื้นนั้นพื้นดินไหมครับผมแค่เอาผ้าใบ ผ้าใบปูซื่อๆเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าบรรยากาศในห้องของน้องมุกตาเนาะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็น อ่าผ้าอย่างที่ดีเดเคยว่าแล้วครับผมอันนี้เป็นผ้าผ้าเสื่อเนาะ เสื่อเราก็เอามาทำเป็นฉากโมตรงมุมหัวที่นอนเนาะครับผมจัดตกแต่งนิดหน่อยก็สวยเนาะครับผมเดี๋ยวเราก็จะแต่งไปเรื่อยๆเนาะครับผมจนสวยกว่านี้นะครับผม ครับผมอ่าตัวที่เป็นไก่นะครับผมก็เป็น อันกระปุกออมสินน้องมุกตาเนาะครับผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่เนาะครับผมเพราะว่า หลังจากที่ <laughs> คลิปแรกๆเนาะครับผมถามว่าอ่าในกระปุกน้องมุกตามีเท่าไหร่แล้วสองบาท <laughs> นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วเนาะครับผม เดี๋ยวถ้าเต็มเราค่อยมานับกันเนาะครับผมว่าได้เท่าไหร่แล้ว ครับผม อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าใหม่นะครับใหม่ใหม่สดๆวันนี้เลยครับผม ครับผมสวยงามเลยทีเดียวเนาะครับผม
มันเป็นเงินเซ็นนะคะบอก
ครับผมแมน
เอาอ่า เซ็นนะคะคนเซ็นค่ะ
ครับผม อยากได้อะไรก็ดาวดาวดาวครับผมไม่มีเงินจ่ายเขาเราก็ดาวไปก่อนเนาะครับผม
เราก็ไม่มีตู้เสื้อผ้าใส่เนาะ
ครับแมนครับเฮาบ่มีตู้เสื้อผ้าเนาะครับเฮากะอ่า คือมันมันจำเป็นเนาะครับผม แมนแมนแมนฝุ่นมันหลายครับผม ฝุ่นมันหลายเฮาจำเป็นเฮากะซื้อมาไว้เนาะครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะสิ่งจำเป็นเนาะครับผม จะได้ใส่เสื้อผ้าเนาะครับผม ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อเนาะครับ ตัวน้อยเข้ามาแล้วครับ มุกตาครับผมสวยไหม สวยไหมลูก
สวย
สวย
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบไหม มุกตาชอบไหมลูก อ่ะ
ชอบ
อ่า
มันจะพี่กับข้าวเด้อ
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะจัดเสื้อผ้าเข้านะครับผม อันนี้น้องมุกตาก็จะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> จะเข้าไปอยู่อะไรในตู้ลูก อะ เข้าไปทำไมในตู้ สวยไหมถูกใจหนูไหม สวย ถูกใจมุกตาไหมลูก ถูกใจไหม เป็นลายคิตตี้นะครับผมคิตตี้น่ารักน่ารักนะครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่นะแอล
จ่ายปีหกหกนะคะราคาสามพันค่ะ
อันนี้จ่ายปีหกหกนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ราคาสองพันบาทครับผม
สามพัน
สามบ่สามพันบาทครับผม เมื่อเช้าเพิ่นลงให้เนาะครับผม
ถ้าเราไม่เอาเราก็ไม่มีใช้
ครับผมแมนครับผม ขั้นนั้นบ่เอากับบ่มีใส่เนาะครับผม เราก็ผ่อนเป็นปีเหมือนเดิมครับผม โทรศัพท์ก็ผ่อนเป็นปีนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ผ่อนเป็นปีนะครับผม ระยะยาวยาวยาวนานเลยเนาะครับผม
มากินข้าวเด้อ
เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีเดย์ก็ขอ
ถ่ายกับข้าวด้วย
อ๋อ ครับผม เพื่อนบอกให้ไปถ่ายกับข้าวด้วยว่าสั่นครับผมอ่าเราไปดูกับข้าวกันเนาะครับผม อันนี้ก็เป็นหลังตู้เนาะจัดใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ก็ดู แบบมีมิติกว่าเดิมสักนิดเนาะครับผม อ่าอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยวเราจะจัดเสื้อผ้าเข้าไปข้างในเนาะกับของน้องมุกตาเนาะครับผม เดี๋ยวไปดูกับข้าวกันครับผมว่าแม่มุกตามีอะไรเนาะครับผม
อะไรลูกอะไรหนูจะอะไร
ครับผมอ๋อ อันนี้คืออะไรครับแม่มุกตาครับผม
ซุปหวายค่ะซุปหวายใส่ปลาแห้งนะคะ
ซุปหวายใส่ปลาแห้งเนาะครับผมแล้วก็มีไข่มีปิ้งเนื้อมีส้มผักเนาะครับผม
ค่ะ มีปลาด้วยเนาะ
อืมใช่แล้วครับผม
เอาแม่ป้อนค่ะป้อน
ครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูตอนเช้าเราเนาะครับผม เป็นอาหาร อ่าเช้าเรานี่แหละครับผมรับประทานเช้านี้เนาะครับผม แล้วเราก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะครับผมเราก็ต้องกินข้าวก่อนเนาะครับผมถ้าไม่กินข้าว ก็ อยู่ไม่ได้เนาะครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับผมข้าวนี้ได้แต่ใดมาครับผม
จากพี่สาวปานนะคะ
ครับผมข้าวนี้ได้มาจากพี่สาวปานเนาะครับผมเพิ่นให้ข้าวเหนียวมา อ่าถุงหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับผม
ประมาณห้าหกโลนี่แหละค่ะ
ประมาณห้าหกกิโลเนาะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราก็ครับผมขอบขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวปานเนาะครับที่ให้ข้าวมารับประทานเนาะครับผมมาทำขนมด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแมนอ่า เมื่อวานนี้ครับผมไปเจอเพื่อนแล้วว่าจะทำข้าวเหนียวลำไยเนาะครับผม
ใช่ค่ะ
อันเพื่อนก็เลย เรียกไปเอาข้าวมาไว้กินกันด้วยเนาะครับผมแล้วก็ทำขนมกินเนาะครับผมพี่สาวปานนะครับ
ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ขอบขอบคุณป้าป้าปานเร็ว
ขอบคุณไหมขอบคุณไหมขอบคุณไหมขอบคุณค่ะ
มุกตา ขอบคุณค่ะ
อื ม
ครับผมนี่นะครับน่ารับประทานมากเลยครับผมอันนี้เป็นแจ่วหวายเนาะแจ่วหวายเราได้มาจาก
ซุป ซุปไหว
ครับผมซุปหวายครับผมเราได้มาจากบ้านคุณย่าอาชิเนาะครับผม
ค่ะเอาให้ป้อนนะ
อ๋อ
อืมน่าทานมากเลยนะคะมานะคะทานข้าวกันค่ะ
ครับผม ครับผมมาเด้อมารับประทานอาหารเช้ากันครับผม
เอาไปไหนคะไปไหนสิ
อ่า จบละ
อ่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมดีๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผมเดี๋ยวรับประทานอาหารเช้ากันเนาะครับผมอ่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับที่คอยให้กำลังใจครอบครัวดีเดย์ Channel เนาะครับผมดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ